รถไฟฟ้าสายนี้ถือเป็นสายที่ชาวลาดพร้าวรอคอยนั่นก็คือสายสีเหลืองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการแล้วนะครับ จากสำโรงถึงภาวนา วันนี้นะครับผมจะพาไปนั่งรถไฟฟ้านะครับ เริ่มจาก Imperial World ลาดพร้าวนะครับ ตอนเย็นๆ Imperial ลาดพร้าวก็จะมีตลาดให้คนจับจ่ายซื้อของกัน และเราจะเห็นว่าตรงกลางถนนลาดพร้าวกำลังจะคืนพื้นผิวจราจรนะครับ เร่งก่อสร้างผิวจราจรนั่นเอง และตรงข้าม Imperial World ลาดพร้าวก็จะมีห้างใหม่นะครับ ห้าง The One ไป ตอนนี้เราไปเข้าสถานีกันเถอะนะครับ โคตรไวเหมือนโกหกถึงแล้วครับ ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ไปเราไปตลาดร้อยหนึ่งกันดีกว่า ไปหาของกินกัน ออกจากสถานีก่อนนะครับ
ถึงแล้วนะ ข้างหน้าคือแยกร้อยหนึ่งนั่นเอง เราจะลงตลาดไปทางนี้กันนะ ถึงทางลงแล้วนะ ทางลงสถานีร้อยหนึ่งนะครับ ทางลงที่หนึ่งนี่แหละ ฝั่งนี้ก็จะมีลิฟต์ด้วยนะ แต่ยังไม่เปิดให้บริการ เนี่ย ไปตลาดก็เดินไปทางข้างๆนี่เลย นี่แยกร้อยหนึ่ง เดี๋ยวเราไปตลาดกัน ไปดูที่ตลาดก็มีอะไรขายบ้าง นี่โซนแรกผลไม้ โอ้โห ตามฤดูกาลเลย เยอะแยะมากมายราคาก็ไม่แพงนะ โอ้ เยอะแยะเลยอะผลไม้อะมาได้นี่ วันพรุ่งวันพระทำบุญสังฆทานก็มี ถ้าไม่มีตังก็ไปตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนก็ได้นะ โอ้ เยอะแยะเลย นี่คือตลาดร้อยหนึ่งนะ โอ้ เราเดินเข้าไปดูในตลาดสิมีอะไรบ้าง นี่มีของขายเยอะเนี่ย เป็นร้านธรรมดา แต่เรามาตอนเย็นก็ปิดแล้วล่ะ บางร้าน ต้องมาตอนกลางวันเนาะ แต่ก็ยังมีอยู่แหละ นะ ไข่เขือก็มี เนี่ยไข่ถูกๆ นี่ไง ข้างในต้องเข้ามาข้างในนะครับ จะมีผักสดๆ ให้ซื้อเลือกหากันนะ เยอะแยะมากมายเลย นี่มีผักมีไข่ ซื้อหมูซื้อผักได้หมดเลย นี่ผักสดๆ เดินได้สุดเลย แต่ไม่ค่อยมีแล้วนะ อ่า ก็น่าวายแล้วล่ะ หมดแล้ว ต้องมาตอนกลางวันเนาะ ร้านโรงอาหารก็ปิดแล้ว ปิดแล้วจ้า ต้องมากลางวันกลางวันขายเยอะอยู่ เนี่ย ตอนนี้ก็เงียบแล้ว กับข้าวก็มีนะเนี่ย ไม่แพง มาเลยนะ ตลาดร้อยหนึ่ง ถุงละยี่สิบ ไม่แพง ซื้อของเสร็จแล้วก็กลับนะ ออกตลาดเลย ตลาดร้อยหนึ่งชื่อว่าตลาดสดนครไทยนะครับ ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ ตลาดร้อยหนึ่งนะครับ นี่ได้มาเยอะแยะเลย กลับกันนะครับ ตอนนี้ก็กลับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ สถานีร้อยหนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวก่อนกลับมาดูนี่นิดนึงนะครับ ตอนนี้เขากำลังเร่งก่อสร้างพื้นผิวจราจรนะครับ ในพื้นที่ที่เขาใช้เป็นพื้นที่ก่อสร้างนะครับ นี่เขาสร้างถนนใหม่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย และหน้าอีกไม่นานนะครับ เขาจะคืนผิวจราจรให้ถนนลาดพร้าวนะครับ อีกไม่นานแล้วล่ะครับ เราก็จะใช้ เลนเท่าเดิมนะครับ สี่เลนนะครับ สามเลน สี่เลนนะครับ ซึ่งจะลดปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนลาดพร้าวได้เยอะมากเลย แต่สำหรับคนที่เดินทางด้วยขนส่งมวลชนอย่างเช่นรถเมล์อะไรพวกนี้ครับ เราก็มาใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองกันได้ นะ รถติดไม่ใช่ปัญหาของเราแล้วต่อไป ก็ปัญหาของคนที่มีรถแล้วกัน เราก็ใช้ขนส่งมวลชนนะจ๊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 ะ ขนส่งมวลชนก็คือรถไฟฟ้านั่นเอง อีกฝั่งหนึ่งนะครับของสถานีร้อยหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับ สถานีหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับ เขาก็คืนพื้นผิวแล้วนะครับ ดูเลยครับ บนถนนลาดพร้าวก็คืนพื้นผิวจราจรแล้วนะครับ ถือว่า ขับได้ทุกเลนแล้วนะครับ และทางรถไฟฟ้าก็กำลังจะเคลียร์พื้นผิวจราจรนะครับ ในจุดอื่นๆนะครับ ซึ่งจะคืนพื้นผิวไปแต่ละจุดต่อเนื่องนะครับ จนครบทั้งโครงการบนถนนลาดพร้าวนี่เลยครับ อดใจรออีกนิดนะครับ คนที่ใช้รถใช้ถนนก็จะได้ใช้พื้นผิวเต็มสตรีทเลยนะครับ นี่เลยครับ ไปเข้าไปในสถานีกัน ภายในตัวสถานีก็โอเคอยู่นะ กว้างใหญ่อยู่ แน่มีทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งไปลาดพร้าวและสำโรงนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยครับ ก็เป็นสายแรกของประเทศไทยนะครับ ที่เป็นแบบโมโนเรล จากสถานีร้อยเอ็ดนะครับ กับที่มาจากบางกะปินะครับ สวนทางกันเลยนะครับ นี่สุดยอด เราได้เห็นภาพนี้ด้วย เย่เย่เย่รถไฟสวนกันนี่ครอบรางแบบนี้เลย มาแล้ว แล้วผมจะไปทันหรือเปล่า เดี๋ยววิ่งเข้า นี่ไปทันหรือเปล่า ไปจอดแล้วเราก็วิ่งครับ ไปให้ทันนะครับ เพื่อจะไปมหาดไทยนะครับ แอบเปิดแล้วเข้าเลยนะ เข้าเลย แป๊บเดียวเองนะครับ ถึงมหาไทยแล้ว ซึ่งเขาก็มีห้องน้ำไว้บริการด้วยนะ ลงมาปุ๊บ มีฟู้ดแลนด์อีกแล้ว เราออกผิดทางนะครับ ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งได้ เพราะฝั่งนู้นปากซอย ออกผิดทาง <laughs> ออกผิดทางนะครับ ซึ่งสถานีนี้ก็มีสี่ทิศทางเหมือนกัน มีทั้งออกที่ฟู้ดแลนด์ ออกที่ประกันสังคม ออกฝั่งโรงพยาบาลลาดพร้าว และออกฝั่ง ซอยมหาดไทยนะครับ ในซอยมหาดไทยมีอะไรเหรอ มีสถานที่ท่องเที่ยวยามราตรี มีตลาดเยอะแยะมากมาย ถ้าเพื่อนๆลงมหาดไทยนะครับ ไม่มีตลาดนะครับ ตรงสถานี แต่เรามี เบอร์เกอร์คิง พิซซ่า โลตัส และฝั่งนู้นก็มีฟู้ดแลนด์นะครับ แต่ถ้าจะมีตลาดก็ต้องลงฝั่งนี้นะครับ ไปซอยมหาดไทย อ๋ออ๋ออ๋อลืมไป ฝั่งโรงพยาบาลมีตลาดนะครับ แต่ต้องมาช่วงเช้าๆนะครับ นี่เข้าไปข้างในเลย ตลาดหลังโรงพยาบาลลาดพร้าวนั่นเอง อืม ถือว่ามาที่นี่ ถ้ามากลางวันก็มีตลาดมีอะไรให้นะ และกลางคืนก็ไปเที่ยวในซอยมหาดไทยเลย สนุกสนานเฮฮากันเลยละจ้า ซึ่งซอยมหาดไทยก็คือลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ เข้าไปนะครับ พอข้าม คลองแสนแสบก็จะเป็นลาดพร้าวหกสิบห้าออกรามคำแหงนะครับ เป็นถนนเส้นเดียวกันนะครับ แต่แบ่งเป็นสองชื่อนะครับ ฝั่งนี้ซอยมหาดไทยหรือลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสอง และ ข้ามคลองแสนแสบไปรามหกสิบห้านะครับ ไปเลยตลอดซอยมีสถานที่ท่องเที่ยวยามราตรีมากมายตลาดก็มี และก็ไปตลาดหน้ารามเลยสุดทางเลย ไปเลยนะจ๊ะมหาดไทย ตรงก่อนลงจากสถานีบันไดนะครับ นี่เป็นร้านออกแบบบ้านสร้างบ้านนะครับ โอ้โหสวยนะ เหมือนราชวังเลยอ่ะ สวยจริงๆ เพลินตาเลยนะ เออ ใครอยากมีบ้านสวยๆ ก็ลองมาดูนะ ที่นี่เลย มาสเตอร์แพลนร้อยหนึ่งเหรอ เขาเรียกว่ามาสเตอร์แพลนร้อยหนึ่ง สวยเนาะ ดูสิ โอ้โห ข้างโรงพยาบาลลาดพร้าวนี่แหละครับ แหลมเลยอ่ะ เดินลงจากสถานีนะครับ ก็เดินไปอีกนิดนึง นี่ อ้าวเขากำลังซ่อมอยู่ กำลังไม่ใช่ซ่อมเขาเรียกรีโนเวทนะครับ จะเป็นโชว์รูมขายรถนะ ใครที่บอกว่า เอ้ยขี้เกียจใช้ขนส่งมวลชนแล้วซื้อรถดีกว่ามาซื้อได้เลย นี่ที่นี่ แต่ต้องมีตังค์นะ เออ